สลับไปดูบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจช่วงนี้เข้มข้นนะคะ อย่างทางภาคตะวันออกเองนะพรรคก้าวไกลเดิมพรรคประชาชนเขาก็ลงพื้นที่ไปกันอย่างเข้มข้นแล้วก็คาดหวังว่าต้องปักธงให้ได้สักจังหวัดหนึ่ง
ครับ คือพรรคประชาชนเนี่ยเขามีกลยุทธ์ในการหาเสียงแบบดาวกระจาย
ค่ะ
บรรดาแกนนำพรรคเนี่ยตัวเป้งๆเนี่ยเขาจะกระจายกันไปตามพื้นที่ต่างๆใช่ไหมนนทบุรีก็ไป
อืม ค่ะ อืม
อ่าอีสานไปไปใต้อะไรอย่างเงี้ยก็กระจายกันไปนะฮะ
คือแต่อย่าลืมว่าพรรคประชาชนเนี่ยถ้านับตั้งแต่การเลือกตั้งท้องถิ่นมายังไม่สามารถปักธงได้เลยอันนี้ก็เป็นความท้าทายเหมือนกัน
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ
โดยเฉพาะจังหวัดที่เคยกวาดคะแนนเสียงในการเลือกตั้งสสครั้งที่ผ่านมา
คือมีสสในมือนะ
มีสสในมือคะแนนปาร์ตี้ลิสต์จังหวัดโดยรวมเนี่ยก็เป็นที่หนึ่งมาแต่ทำไมถึงยังไม่สามารถที่จะแทรกซึมเข้าไปในการเลือกตั้งท้องถิ่นได้นะคะ
เออ ครับ อืม ครับ
อย่างที่จังหวัดนนทบุรีก็ต้องบอกว่าสส
นี่
ยกจังหวัดเหมือนกัน
ใช่
ล่าสุดการหาเสียงดุเดือดนะคะคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยลงพื้นที่นำทัพปราศัยใหญ่ปลดล็อกตระกูลใหญ่ผูกขาดชูเรื่องนี้นะแล้วก็บอกว่าการเมืองท้องถิ่นเนี่ยถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ
อืม ครับ อืม
ไปดูบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งที่จังหวัดนนทบุรีนะคะที่ตลาดบีบีบางใหญ่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีคือถ้าย้อนกลับไปตอนเลือกตั้งสสเนี่ยก็เป็นสถานที่เดียวกันเลยนะที่ไปหาเสียงแล้วก็ตั้งเวทีปราศัยใหญ่ตอนนั้นโอ้โหคนไปดูเยอะมากครั้งนี้เป็นการหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจนะคะมีคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้าพร้อมด้วยคุณอมรัตน์โชคปมิตต์กุลอดีตสสก้าวไกลโอ้คนนี้ช่วงหลังก็ดุเดือดนะ
อืม
ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงนะคะแล้วก็สสนนทบุรีทั้งแปดเขตเนี่ยช่วยกันขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ร่วมกันหาเสียงช่วยคุณเลิศมงคลวราเวนุชผู้สมัครนายกอบจนนทบุรีเบอร์สองของพรรคประชาชนพร้อมทีมผู้สมัครสอบจทั้งสามสิบหกเขตบรรยากาศเนี่ยคึกคักมากๆมีประชาชนมาต้อนรับกันเนืองแน่นคุณเลิศมงคลก็บอกว่าตั้งแต่ที่ตัวเองเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีมีเรื่องราวมากมายที่คิดว่าควรจะแก้ไขแต่ผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วทำไมยังแก้ไม่ได้
อืม
ทำไมยังเหมือนเดิมทีมงานเดิมทำงานกันมา ยี่สิบ ปีงบประมาณลงไป สองพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปีเป็นจำนวนมหาศาลมากๆจึงอยากให้เข้ามาพัฒนาสร้างงานและเริ่มทำต่อยอดสิ่งต่างๆโดยไม่ต้องรองบกลางจากรัฐบาลให้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็ขอโอกาสพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยมาช่วยกันเลือกตั้งให้พรรคประชาชนได้บริหารจังหวัดนนทบุรีให้เป็นต้นแบบคือบอกว่าถ้าสามารถบริหารนนทบุรีได้ก็จะกลายเป็นจังหวัดแห่งอนาคต
อืม อืม อืม
ขณะเดียวกันเรื่องนี้อาจารย์ปิยบุตรก็บอกว่าตัวของพรรคประชาชนเนี่ยพยายามจะหาหนทางการเข้าสู่อำนาจรัฐเพื่อเข้าไปพัฒนาการเมืองท้องถิ่นนโยบายเรือธงคือการยุติรัฐราชการรวมศูนย์
อืม
ทวงคืนอำนาจสู่ท้องถิ่นเอามาไว้ให้จังหวัดนนทบุรีบริหารเองรวมถึงจังหวัดอื่นในประเทศด้วยความพยายามของเราที่จะต่อสู้วันหนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงการเมืองท้องถิ่นให้เป็นแบบใหม่ กระจายอำนาจจากเดิมที่เน้นอาศัยเครือข่ายและอาศัยนามสกุลครอบครัวของตัวเองจนราวกับว่าการเมืองท้องถิ่นกี่ครั้งเนี่ยก็จะวนเวียนอยู่กับคนไม่กี่ตระกูล
อืม ครับ
ส่วนคุณธนาธรก็บอกว่าขอบคุณพี่น้องชาวนนทบุรีนะคะที่ให้การสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีเสมอมาในนามของพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าแล้วก็สนามนนทบุรีเนี่ยถือว่ามีความสำคัญไม่แพ้กันการเมืองท้องถิ่นเป็นเรื่องใกล้ตัวตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลมาจนถึงประชาชนเชื่อว่าจะทำให้คนเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีได้การเมืองระดับชาติเนี่ยไม่เพียงพอการเมืองท้องถิ่นต้องดีด้วยและเปลี่ยนแปลงด้วย
อืม
จังหวัดนนทบุรีมีงบอบจ.มากที่สุดนะเป็นอันดับสี่ของประเทศนะคะ
อืม
หนึ่งกุมภาพันธ์นี้คุณธนาธรบอกว่าขอโอกาสขีดเขียนจังหวัดนนทบุรีที่ดีกว่านี้ คือกระตุ้นไปคนในพื้นที่บอกว่าเราเลือกเองได้นะแล้วก็พร้อมจะสร้างจังหวัดให้กับลูกหลานของเราโอ้เป็นคนนนทบุรีเหมือนกันนะคะเพิ่งทราบเหมือนกันนะว่าเป็นอันดับสี่ของประเทศ
อืม ครับ อา โอ้ งบประมาณเยอะมากนะ
คือ เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่แล้วก็นนทบุรีเนี่ยมีปัญหาคือตอนนี้หมู่บ้านจัดสรรมันเยอะมากๆแล้วอัดเข้าไปในซอยที่มันเป็นซอยเล็กๆตอนนี้รถติดมากๆเพราะว่าเรื่องของผังเมืองเนี่ย
อืมใช่ๆ ครับ อืม อืม ๆ
คืออันนี้เป็นปัญหาที่เป็นงานใหญ่ของทั้งนายกอบจแล้วก็สอบจด้วย
อืม ครับ อะ นั่นคือบรรยากาศที่นนทบุรีนะครับ ส่วนที่สงขลาเนี่ยก็มีแกนนำของพรรคประชาชนไปช่วยกันหาเสียงด้วยนะครับ มีทั้งทางคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคนะครับ ก็พาแกนนำของพรรคอย่างคุณไหมสิริกัญญาตันสกุล คุณลิซ่าภัคมลหนุนอนันต์นะครับ <coughs> คุณต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธน แล้วก็คุณอรรถพลบัวใหญ่ไปขึ้นเวทีปราศัย ช่วยคุณนิรันดร์จินดานาคผู้สมัครนายกอบจ.สงขลานะครับในการหาเสียงในครั้งนี้ โดยหัวหน้าเท้งณัฐพงศ์ก็บอกนะครับว่าดีใจที่ได้มาขึ้นปราศัยกับพี่น้องชาวสงขลาพร้อมขอโอกาสให้คุณนิรันดร์เนี่ยไปทำหน้าที่นายกอบจ.สงขลานะครับ ซึ่งจะทำการปรับปรุงการจัดสรรงบประมาณใหม่เพื่อดูแลคนนะฮะเพื่อดูแลคนและใส่ใจดูแลคนในและใส่ใจคนนอกมากขึ้น คุณเท้งบอกแบบนี้นะ ดูแลทั้งคนในและคนนอกนะครับ ซึ่งหัวหน้าพรรคประชาชนก็บอกว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เป็นวันเลือกตั้งนายกอบจ.เพราะฉะนั้นปากกาในมือของทุกท่านมีมูลค่า หกพัน ล้าน เพราะนายกอบจ.คนต่อไปเนี่ยต้องเข้าไปบริหารงบประมาณจำนวนนี้ตลอด สี่ ปีในการดำรงตำแหน่งนะครับ จึงขอเชิญชวนชาวสงขลาช่วยกันปลดล็อกศักยภาพของชาวสงขลาด้วย ส่วนคุณสิริกัญญาก็ขึ้นเวทีปราศัยนะครับ แต่เห็นบอกว่าอาจจะมีจังหวะที่โบ๊ะบ๊ะนิดนึง
อืม
บอกว่าเพลงยังไม่จบเลย แต่คุณไหมก็
พูดก่อน <laughs> ค่ะ
สวัสดีทักทายขึ้นมาก่อนแล้วนะฮะ นั่นยังไม่พอนะ แล้วเมื่อวานนี้อยู่ดีๆคุณไหมก็ถามว่า เอ๊ะ วันนี้วันจ่ายใช่ไหม
เออชาวบ้านบอกยังยังไม่ถึงวันจ่าย
บอกยังวันจ่ายคือวันนี้นี่
ค่ะ
ฮะ ตามตรุษจีนใช่ไหม วันจ่ายคือ ยี่สิบเจ็ด มกราคม แต่เมื่อวานนี้ ยี่สิบหก คุณไหม เอ๊ะ ปล่อยไก่บนเวทีหรือเปล่า ถามว่า เมื่อวานนี้วันจ่ายใช่หรือเปล่า ปรากฏว่าคุณไหมบอกอ๋อไม่ใช่วันจ่ายตรุษจีนแต่เห็นมีคนเขาจ่ายกันคนละห้าร้อย ห้าร้อยอ่ะไม่รู้ว่าจ่ายอะไร
ตัวเลข ตัวเลขคือรู้เลยนะ
เออ
ห้าร้อย สามร้อย
เออ
สองร้อย ช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าแบงค์ร้อยมันสะพัดมากๆนะ
เออ
ตามต่างจังหวัดเนี่ย
เออ
คุณหมายบอกเนี่ย ก็เห็นเขาเพิ่งได้กันมา
เออ
เลยนึกว่าวันจ่าย
คือจะบอกว่าเป็นเป็นอั่งเปาเป็นแตะเอียก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเขาให้กันวันเที่ยววันถือ
ค่ะ
ไม่ใช่ให้กันเมื่อวานนี้แน่นอนอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเห็นบอกการจ่ายห้าร้อยเนี่ยต้องจดชื่อจดอะไรกันด้วยใช่ไหม
อืม ค่ะ
ลองฟังบางช่วงบางตอนนะครับ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าหาดใหญ่มันอยู่เมือง
พวงมาลัยมาได้
อ๋อเสียงเพลงยังไม่จบเอาใหม่นะสงขลาสวัสดีค่ะ โอ้โห แรงไม่ตกเลยนะคะอ่ะวันนี้ก็เมื่อเช้าก็ไปเดินหลาดมาแถวๆนี้เองนะคะ เดินวนๆวนๆอยู่นะคะแล้วก็ได้เสื้อตัวนี้มาเนาะเพราะว่าเห็นว่าวันนี้เป็นวันจ่ายใช่ไหม เอ้าพรุ่งนี้วันจ่ายเหรอ ไม่ใช่วันนี้เหรอคะที่เป็นวันจ่ายอ่ะเห็นเขาจ่ายกันบ้านละห้าร้อยห้าร้อยก็นึกว่าวันจ่าย โอ้ อันนี้ใส่เสื้อผิดวันหรือเปล่าเนี่ย โถถือว่าได้นะถือว่าได้ ไหนมีบ้านไหนได้แล้วหรือยังห้าร้อย อาหม่อมสอง
อ๋อสรุปไม่ได้ปล่อยไก่นะแต่มีข้อมูลมาใช่ไหมว่าเขาเริ่มให้กันแล้วบ้านละห้าร้อย
ค่ะ ห้าร้อย นะ
เออนะฮะหลังจากพูดจบเนี่ยคุณสิริกัญญาก็บอกว่าไม่เชื่อว่าคนสงขลามีค่าแค่ห้าร้อยบาทนะและคิดว่าเงินห้าร้อยบาทนี้เนี่ยซื้อเสียงคนสงขลาไม่ได้เพราะศักดิ์ศรีคนสงขลามีมากกว่านั้น พรรคประชาชนจึงตั้งแคมเปญเรื่องหนึ่งว่าปากกาในมือของคุณมีค่าเท่าไหร่เพราะว่าสงขลาเนี่ยนะฮะที่สงขลาเนี่ยปากกาของทุกคนจะมีค่า หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทไอ้ตัวเลขนี้คืออะไร
ค่ะ
คุณหมายบอกว่ามันคืองบประมาณรวมสี่ปีนะ หกพัน กว่าล้านเนี่ย ที่มีคนที่มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารอบจ.หรือนายกอบจ.มีสิทธิ์เข้าไปบริหารจัดการเงินตรงนี้ แล้วลองคิดดูว่า ไอ้งบประมาณ หกพัน กว่าล้านบาทกับเงินที่เขามาแจกห้าร้อยเนี่ยนะฮะมันคุ้มกันหรือไม่ คุณสิริกัญญาก็เลยชักชวนให้คนเข้าไปคูหานะครับว่าให้โทรบอกลูกบอกหลานที่อยู่ต่างจังหวัดให้กลับมาเลือกตั้งกันยืนยันว่าครั้งนี้การเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยสำคัญมากจริงๆนะครับที่เราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยปลายปากกาของเราเองแน่นอนว่าการอยู่ต่างจังหวัดแล้วจะให้กลับมาเลือกตั้งมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแต่รับรองว่ามันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่เราลงทุนเดินทางกลับมาเลือกนายกอบจ.ในครั้งนี้อย่างแน่นอน
ค่ะ อืม
นี่ฮะ
คือบางช่วงทางพรรคประชาชนเขาบอกว่าได้มาแล้วใช่ไหมห้าร้อยเอาเป็นค่ารถมาแล้วกันนะเอาเป็นค่าเครื่องมาแล้วกันไหนๆเขาแจกไปแล้วแต่ว่าเราเลือกเองได้นะคะทีนี้ไปฟังคุณพิธากันบ้างอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชนพาแกนนำพรรคประชาชนเช่นคุณสรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคคุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกรุงเทพจัดเวทีปราศัยใหญ่นะคะช่วยคุณชวรินทร์ชาญสายชนหรือคุณโต้ผู้สมัครนายกอบจสมุทรสาครไปหาเสียงกันที่ตลาดอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนคุณพิธาเนี่ยขึ้นเวทีปราศัยเช็คเรตติ้ง
อืม อ๋อนี่ ๆๆครับ เออ
<laughs> คือพอขึ้นไปขอเสียงเลย
ครับ
ขอเสียงคนเลือกตั้งแล้วก็บอกว่าเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะสมุทรสาครน่ารักอย่างไรก็น่ารักอย่างนั้นวันนี้ดีใจเหลือเกินที่ได้มาช่วยหาเสียงแล้วก็เล่าว่าตัวเองเนี่ยเคยมาหาเสียงเมื่อปีหกหกสมัยเป็นอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลสมุทรสาครมีสสสามเขตสามคนอายุยี่สิบแปดปีหมดเลยมันดึงค่าเฉลี่ยของอายุหัวหน้าเกือบครึ่งไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แต่ก็ต้องมาช่วยคือจะบอกว่าสสสมุทรสาครของพรรคประชาชนเนี่ยรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
อื้อฮือ ครับ
คนอายุยี่สิบแปดหมดเลยสามคน
อืม
คุณพิธาก็อ้อนชาวสมุทรสาครนะคะบอกว่าอยากให้ช่วยเลือกคุณชวรินทร์เป็นนายกอบจเพราะเคยพัฒนาบ้านให้คนอยู่ทำเฟอร์นิเจอร์ให้พี่น้องถ้าสิ่งที่ท่านเนี่ยเคยนอนไม่หลับมันก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยดังนั้นต้องกาพ่อบ้านพ่อเมืองที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการสร้างบ้านพัฒนาบ้านทำเฟอร์นิเจอร์พัฒนาให้มันดีขึ้นแบบนี้ดีหรือไม่เพราะอบจเนี่ยงบเยอะพอไปดูเรื่องงบเคหะนะคะสิบหกล้านบาทเลยนะก็ต้องเอาคนที่ดูแลเรื่องเคหะไปเพิ่มงบให้คือพูดถึงประวัติการทำงานของตัวผู้สมัครแล้วก็บอกว่าแบบนี้สมุทรสาครจะดีอย่างแน่นอนไปฟังบางช่วงค่ะ
ประวัติจะเป็นยังไงมาทั้งชีวิตแกดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยมาครับพี่น้อง เคยสร้างบ้านให้คนอยู่มา พัฒนาบ้านให้คนอยู่มาทำเฟอร์นิเจอร์ให้ชีวิตให้คนอยู่มา ถ้าสิ่งที่ท่านทำทำให้ท่านนอนไม่หลับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย แย่ที่สุดในประเทศไทยมันอยู่ที่นี่ คุณเอาพ่อบ้านพ่อเมืองที่มีประสบการณ์เรื่องการสร้างบ้านพัฒนาบ้านทำเฟอร์นิเจอร์ พัฒนาให้มันอยู่ขึ้นอย่างนี้ ดีไม่ดีครับพี่น้องครับ
นี่ก็ลงพื้นที่ไปอ้อนนะคะแล้วก็บอกว่าขอจะให้เลือกอีกจังหวัดหนึ่งนะขอสักจังหวัดหนึ่งแล้วกันที่ได้นายกอบจไปอีกคนหนึ่งค่ะ
ครับ อืม อ่า ส่วนเรื่องของการไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่าก็มีคนที่จับตาดูอยู่อย่างใกล้ชิด
ค่ะ
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐเองก็บอกว่า เอ๊ะ ตอนนี้เท่าที่สังเกตดู เห็นว่ามีผู้ช่วยหาเสียงบางคนนะ ที่อาจจะเข้าข่ายทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือเปล่านะฮะ ก็เลยต้องไปร้องให้กกตเนี่ยตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย ท่านผู้ชมครับ คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับ ก็บอกว่า ถ้าไปติดตามความหมายของคำว่าผู้ช่วยหาเสียงนะครับจากกฎหมายที่ทางกกต.อ้างถึง
ค่ะ
ซึ่งเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยคุณเรืองไกรบอกว่ามันแตกต่างจากความหมายของผู้ช่วยหาเสียงสส
อืม
คือต้องแยกออกจากกันถูกไหม บอกว่าความหมายของผู้ช่วยหาเสียงท้องถิ่นกับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งสสเนี่ยมันต่างกัน แล้วคุณเรืองไกรก็บอกว่า <coughs> ปรากฏข้อเท็จจริงนะครับว่า
ค่ะ
ในการเลือกตั้งท้องถิ่นตอนนี้เนี่ยอาจมีการใช้ผู้ช่วยหาเสียงโดยฝ่าฝืนกฎระเบียบกกต.ไปแล้วหลายครั้ง
คือ
หลายที่หลายกรณีด้วย
น่าจะหมายความว่าไอ้ตัวของกรอบการลงพื้นที่การพูดอะไรแบบนี้มันต่างกันนะ
อืม
แล้วก็ไปจับตาดูตั้งแต่เวทีต่างๆเนี่ยหลายคนที่ทำหน้าที่ผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยเหมือนจะพูดเกินขอบเขตไปไหมแบบนี้ล่าสุดเห็นบอกไปร้องแล้วนะ
ครับ ใช่
ค่ะคุณเรืองไกรเนี่ยส่งหนังสือทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ถึงกกต.นะคะเพื่อขอให้ตรวจสอบว่าผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นของแต่ละท้องถิ่นเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นหรือไม่คือบอกบางคนอยู่กรุงเทพไงแต่ไปเป็นผู้ช่วยในการหาเสียงท้องถิ่นด้วยตามพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองและระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นปีหกสามหรือไม่และกรณีที่มีการปรากฏว่ามีผู้ช่วยหาเสียงหรือผู้ใดกระทำฝ่าฝืนไปแล้วกกต.ต้องรีบดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างไรหรือไม่ค่ะ
อืม
ทีนี้ในหนังสือบางช่วงที่ส่งถึงกกต.คุณเรืองไกรระบุเอาไว้นะคะว่าคำว่าผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยคือเจ้าตัวขยายความไว้ให้แบบนี้บอกว่าผู้ช่วยหาเสียงหมายถึงผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ได้รับการว่าจ้างจากผู้สมัครให้เข้าร่วมกิจกรรมในการโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งตลอดระยะเวลาหรือช่วงระยะเวลาหนึ่งและเป็นบุคคลที่ได้แจ้งรายละเอียดหน้าที่และค่าตอบแทนต่อกกต.ประจำจังหวัด
อืม
ยกเว้นบุคคลในครอบครัวได้แก่สามีภริยาหรือบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายคือถ้าน้องเข้าใจจากคุณเรืองไกรเนี่ย
อืม
แกน่าจะหมายถึงว่ามีหลายคนเป็นคนกรุงเทพอะแล้วคนกรุงเทพไม่ได้มีสิทธิ์เลือกตั้งอบจ.แต่ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงน่าจะแบบนี้หรือเปล่าที่กำหนดไว้ว่าต้องเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไงเออ
อ๋อ อืม ก็อยู่ที่การตีความใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณเรืองไกรก็บอกว่า
ค่ะ
ผู้ช่วยหาเสียงจึงควรจะหมายความว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเฉพาะแต่ละสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับแล้วยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างบอกว่าอย่างเช่นนายททหาร
คนหนึ่งนะ
คนหนึ่งอ่ะที่บอกว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงแต่กลับเป็นผู้ปราศัยหลักบนเวทีหาเสียง
เออ ใครนะ เออ
นายกอบจ.หรือสภาอบจ.หลายจังหวัด ซึ่งสื่อมวลชนก็ลงข่าวอย่างชัดเจนเป็นต้นยกตัวอย่างนายทหารขึ้นมานะครับ
ค่ะ ใช่สทรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
นายทหารคนนี้นะ ไปหลายจังหวัดเลย
เออ เออแล้วคุณเรืองไกรก็บอกว่าเมื่อมีข้อเท็จจริงที่เป็นความปรากฏโดยทั่วไปแสดงให้เห็นว่ามีการหาเสียงเลือกตั้งในแต่ละสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนได้มีการใช้ผู้ช่วยหาเสียงที่อาจไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นตามความในกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องซึ่งกกต.รู้หรือควรรู้อยู่แล้วนั้นเนื่องจากผู้ช่วยหาเสียงนะฮะและ บอกว่าผู้ช่วยหาเสียงท้องถิ่นกับผู้ช่วยหาเสียงสสเนี่ยมีความหมายแตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็เลยต้องยื่นเรื่องนี้ให้กับทางกกต.ตรวจสอบด้วยนะครับ